สวัสดีครับพบกับผมหนึ่งซาวโปรนครปฐมครับ วันนี้เรามี EQ KLARK-TEKNIK แท้ครับ DN332 นะครับ นี่เลย ตัวเดียวจบนะครับ ก้านไม่เยอะมากนะครับ พร้อมใช้นะครับ ไม่มีจี่ไม่มีเดือด ไม่มีคอกแคกเลย สวยๆนะครับ เครื่องแท้แน่นอนนะครับ นี่เลยเสียบกันให้ดูแบบนี้ งามมากๆสำหรับใครที่สู้ราคาตัว DN360 ไม่ไหวนะครับ แต่อยากได้ปรับง่ายๆ และคุณภาพเสียงที่เรียกได้ว่าสดใสชัดเจนแบบ KLARK-TEKNIK ก็ตัวนี้แหละครับ เอ้า ไปฟังกันเลย ใครสนใจ 082-329-2891 ครับ
เธอข้างกายเขาได้เพียง มองอย่างเจ็บช้ำไม่ร้อง ไม่พูดจาสักคำ ปิดบังน้ำตาเอาไว้ ส่งยิ้มทั้งที่มันรู้ว่าใจ เธอมันเปลี่ยนไปต้องทำ เหมือนไม่เคยเอะใจ ไม่รู้เรื่องเขาและเธอ จะยอมแกล้งทำเป็นโง่ไม่เห็น เธอ